ครับในวันนี้นะครับผมได้รับการมอบหมายจากท่าน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับได้มอบหมายให้ผมพร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะครับจากเขตสุขภาพที่เจ็ดนะครับแล้วก็ คณะผู้บริหารกระทรวงจากทั้งสี่จังหวัดนะครับประกอบไปด้วยจังหวัดขอนแก่นจังหวัดมหาสารคามจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับทั้งสี่จังหวัดในวันนี้เรียนพี่น้องประชาชน ที่ได้รับการ ถ่ายทอดอยู่ทางบ้านนะครับว่าในวันนี้นอกจากจะเป็นจุดเปลี่ยนของ
เราสองคน
พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นชาวเขตเจ็ดแล้วจะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
แม้กระทั่งช่วงที่ ขอนแก่น เริ่มมีการ ระบาดของผู้ติดเชื้อโควิด
เนื่องจากว่าในวันนี้เป็นโครงการ Kick Off
สิบเก้าบางรายนะ ครับปริมาณไม่เยอะ
ระบบปฐมภูมิรักษาทุกที่นะครับซึ่งถ้าพวกเราคงได้ยินกันก็คือโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่รักษาที่ไหนก็ได้นะครับซึ่งเกิดจากดำริของท่าน รัฐมนตรีอนุทินนะครับท่านได้มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะเดินทางไกลหรือว่าไปรับความแออัดหรือว่าไป โรงพยาบาลที่มีคนเยอะๆนะครับท่านก็เลยเกิดดำริโครงการนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่ว่าจะได้ให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับการบริการที่ดีนะครับอีกอันหนึ่งนะครับที่ถือว่าอยู่ในการบริการปฐมภูมินะครับซึ่งก็คือโครงการ คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัวสามคนนะครับซึ่งหลายๆท่านคงได้เห็นโครงการนี้ผ่านสื่อสาธารณะไปบ้างแล้วนะครับนั่นหลักเกณฑ์ง่ายๆนะครับก็คือว่าคนไทยคนหนึ่งจะต้องมีหมอสามคน หมอคนแรกนะครับก็คือพี่น้องอสมนะครับซึ่งอยู่ใกล้ตัวพี่น้องคนไทยมากที่สุดนะครับซึ่งหมอคนแรกนี้จะทำหน้าที่ ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับดูว่าวันนี้พี่น้องคนไทยนั้นมีความเป็นอยู่อย่างไรนะครับไม่สบายอะไรยังไงนะครับก็จะ consult หรือว่าปรึกษามาหมอคนที่สองนะครับซึ่งก็คือนักวิชาการสาธารณสุขหรือว่าพวกเราเรียกว่าหมออนามัยนะครับซึ่งอยู่ในระดับตำบลนะครับหรือว่าระดับอำเภอของเรานั่นเองนะครับซึ่งเมื่อปรึกษาคุณหมอคนที่สองแล้วเกิดว่าไม่ได้รับการตัดสินใจที่ดีหรือว่ารับการรักษาที่ดีหรือว่าการตัดสินใจในการรักษานั้นไม่สามารถตัดสินใจเองได้ก็จะปรึกษามาที่หมอคนที่สามนะครับซึ่งก็คือคุณหมอที่พวกเราได้ใช้บริการหรือว่าไปพบปะเป็นประจำนะครับแน่นอนครับว่าการทำงานอย่างนี้หรือว่าการรับบริการอย่างนี้อาจจะมีปัญหาไปบ้างนะครับแต่อย่างน้อยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นให้พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับซึ่งท่านรองนายกเองท่านมีความเป็นห่วงว่าอยากจะให้พี่น้องคนไทยได้รับการบริการทางด้านสาธารณสุขที่ดีนะครับซึ่งแน่นอนในวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่เจ็ดนะครับท่านสสของจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ได้ติดตามความห่วงใยพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องนะครับท่านผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขที่อยู่ข้างหลังผมทุกๆท่านและไม่ได้มาของเขตเจ็ดทุกๆคนนะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นไปยังเขตสุขภาพอื่นๆนะครับของประเทศไทยแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการเหล่านี้จะสำเร็จด้วยดีนะครับด้วยความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
หนึ่งครับ
เสียงปรบมืออย่างเป็นทางการนะครับ อันนี้ก็คือการคิกออฟบริการปฐมภูมิรักษาทุกที่นะครับ ในเขตสุขภาพที่ เจ็ด นะครับ เราได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับประกาศนโยบายสำคัญนะครับ